อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ในลังกาแต่เนี้ย แสดงว่าพุทธศาสนาเข้ามาสู่ลังกาหลังพุทธปรินิพพานแล้วประมาณ สองถึงสามร้อย ปี สี่ร้อย ปีเป็นต้นเลยเนี่ยหรือเป็นพันปีเนี่ย มีสำนักของพระเถรี สิบสองรูป ที่เป็นหัวหน้ามีนามว่านาคเถรีเนี่ย ปฏิบัติสำเร็จผลในสารานิยธรรม สมัยนั้นพวกโจร กลุ่มหนึ่งหัวหน้าโจรมีนามว่าพระมติสะเนี่ย ก่อกวนอาละวาดปล้นสะดม ชิงทรัพย์สมบัติชาวบ้านทั้งหลายเหล่านี้ ในหมู่บ้านพระตะมีความหวาดหวั่นเกรงกลัวเป็นที่สุดในคืนวันหนึ่งเนี่ยเวลาดึกสงัดต่างก็พากันอพยพหนีไปจากหมู่บ้านหมดเลย ไม่ได้ไปลาพระเออภิกษุณีกันแล้ว ลงขึ้นหมู่บ้านนั้นน่ะเงียบสงัดเลยทีนี้ไม่มีคนใช่ไหม พระเถรีเป็นหัวหน้าเมื่อพิจารณาดูเหตุการณ์แล้วก็ทราบ จึงให้โอวาทปลุกใจแก่บรรดาพระเถรีที่เป็นศิษย์บอกว่า ขอพวกเธอ ตั้งใจศึกษา คือเขาเรียกว่า พวกเราเป็นกลุ่มศีลวันตะและสิกขากามะ สิกขากามะก็หมายก็ใคร่ต่อสิกขาสาม จงอย่ากังวลใจในการ ศึกษาคันถธุระและวิปัสสนาธุระว่างั้น ไอ้คำว่าวิปัสสนาธุระเนี่ยกินความทั้งสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนานะ นะครับนะ แล้วก็ เรียนศึกษา ปฏิบัติ การตามปกติ และอย่างที่เคยทำมาอย่าวิตกกังวลว่างั้นเถอะ อย่าได้ละทิ้งการศึกษาและการปฏิบัติเด็ดขาด หลังจากให้โอวาทเสร็จแล้วก็พอดีได้เวลาในการรับบิณฑบาต ก็ครองจีวรเสร็จทั้งสิบสองรูปนาคเถรีก็ชวนภิกษุณีทั้งปวงอ่ะออกจากสำนักไปยืน ที่ใต้ต้นโพใหญ่ ยืนใต้ต้นโพใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านมีต้นโพใหญ่นะ ต้นโพนั้นมีรุกขเทวดาอาศัยอยู่ ฝ่ายรุกขเทวดาเมื่อได้เห็นภิกษุณีทั้งหลายมายืนอยู่จึงจัดนำอาหารตักบาตร ให้กับทุกรูป พร้อมทั้งปวารณาว่าขอพระคุณเจ้าทั้งหลายมารับอาหารทุกวัน อันนี้ถ้าพูดคนในยุคนี้ ไม่เชื่อ เพราะปฏิบัติไม่ถึง ทีนี้ถ้าเราอยากจะพิสูจน์ ก็ปฏิบัติ สาระที่ทำให้ถึง แล้วก็เดินเข้าป่ายืนต้นไม้เลย แต่อย่างทุก กล้าที่ยืนยืนใต้ต้นไม้ ถ้าอย่างเงี้ย นี่เป็นไปในลักษณะแบบนั้น ทีนี้พอกล่าวถึงท่านพระนาคะเนี่ยเถระเนี่ยน้องชายของท่านนะ ที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านในแห่งหนึ่ง แล้วก็มีภิกษุอยู่ด้วยกันอีกสิบสองรูปเนี่ยนะ เมื่อภิกษุเหล่านั้นเห็นชาวบ้านหลบหนีไปหมดก็เตรียมตัวที่จะย้ายไปที่อื่น ก่อนที่จะไปนั้นก็เลยไป จะไปลาภิกษุณีที่เป็นพี่เนี่ย ที่เป็นพี่สาว ก็เลยชวนภิกษุออกเดินทางไปในสำนักของภิกษุณี พอไปแล้วก็กล่าวอำลาจะหลบไปที่อื่นพระนาคเถรีก็เลยกล่าวว่าอย่าหนีไปเลย จงพักอยู่ ที่นี่เถอะ อาหารมีพอที่จะแบ่งให้ฉัน ว่าแล้วก็จัดแจงอาหารที่รุกขเทวดาถวายนั้นให้แก่พระนาคเถระซึ่งเป็นน้องพร้อมทั้งอีกสิบสองรูปนั้นนะ ทีนี้ พระเถระไม่รับโดยอ้างว่า เอ่อภิกษุพระพุทธองค์ห้ามไม่ให้ภิกษุรับของจากภิกษุณี เมื่อรุกขเทวดาทราบเรื่องดังกล่าวแล้วมีจิตชื่นชมโสมนัสอย่างยิ่งจึงได้กล่าวปวารณาต่อพระเถระ นี่อานิสงส์นะ อานิสงส์กับพระเถระ บอกว่า และภิกษุที่เป็นศิษย์บอกว่าข้าพเจ้าขอถวายอาหารบิณฑบาตแด่พระคุณเจ้าทุกๆวัน ขอได้โปรดมารับอาหารกับข้าพเจ้าด้วยเถิดนับตั้งแต่นั้นมาก็อาศัยรุกขเทวดานั่นแหละในการรับอาหารบิณฑบาตอยู่เจ็ดปี อยู่เจ็ดปี อันนี้ก็เลย เนี่ยผลของการปฏิบัติสาราณียธรรม